สัมภาษณ์ต่อไหม หรือยังไงครับเล่นต่อนะครับ
เล่นเลยพี่ตามสบาย
ร้องเพลงได้ไหม
ไม่ไหวเสียงไม่ดีเท่าพี่อ่ะ
เวอร์เวอร์
จริง
หน้าขนาดนี้ต้องร้องได้แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลองร้องเพลงสักเพลงสองเพลงดีไหม
ด้วยกันได้ไหมพี่กลับบ้าน
เอาเพลงนี้แล้วกัน รู้ได้ไงว่าเพลงอะไรวะเนี่ย
พี่แค่เริ่มกระดิกนิ้วเขาก็กรี๊ดแหลกแล้วครับ
วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ จึงต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจอแต่ตอนหลับเข้าก็นอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งเมื่อรู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ทุกคน อ่ะร้อง ออกมาเลย ติดปากเลย เยี่ยมมากอ่ะ
คือลืมฉันลืมไปก่อน
ท่าได้มากครับ
ได้ไหมลืมไปก่อนบ้านเร็วบ้าน
มันต้องอย่างนี้
ว่าเราไม่เคยได้พบกัน
เพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันไหมอีกครั้ง ปรบมือให้น้องลอยนะครับ
อิ่มแล้วพี่
ตามมึงแล้วปั้น
บ้านเร็วบ้าน
ตบมือได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ต้องร้องยังจำวันอะไรดี
ที่เรามีแก่กัน
ว้าว
ฉันประทับใจ ถึงแม้จะเก็บทุกอนูไว้ไม่มีวันลืมเธอ
เธอยังเป็นห่วงกันยิ่งทำให้ฉันเพ้อเจ้อ
จำไปจำไปจำไป เออ
อ่ะเป็นไง
ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขออ่ะทุกคนช่วยกันดีกว่า คือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้งถาปัดการละคร ปีเท่าไหร่นะ 54 ครับ
54 ครับ
สมัยคุณทำ44เลยนะ ยินดีเสนอ Frankenstein นะครับวันที่ 6 7 8 แล้วก็ 13 14 15 ถูกป่ะครับ
ใช่ครับถูกต้อง
พฤษภาคมนี้นะครับมีบัตรขายแล้วที่บูธทางโน้นนะครับ
ถูกต้องครับ
ที่ ตรงหน้าประตู Digital Gateway ตรงนั้นนะครับ บัตรราคาเท่าไหร่ครับน้อง
160 200 240
200
เป็นจังหวะด้วยเยี่ยมมาก ถ้าไม่ได้ซื้อวันนี้แล้วจะมีซื้อขายอีกหรือเปล่าครับ
ยังมีขายอยู่ครับ
ขายที่ไหนครับ
ขายที่
หน้าคณะเรา
Digital Gateway ชั้น 3
แล้วก็ที่หน้าคณะเรา
และที่หน้าคณะพวกเราครับ
โอเค มีเพียงสิ่งเดียวที่ยังคอยจะจำ เดี๋ยวพวกนี้ใครเนี่ย
พวกนี้ก็อาจจะเป็นแฟนคลับของคณะเราพี่
อ๋อเหรอครับ
โอเคป่ะ
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
อ่ะ
แต่เป็นสิ่งเดียวที่ยังคอยเธอเอาฟังนุชคือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบเยี่ยมมาก
อยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมโปรดลืมฉันลืมไปก่อน
ท่าค่อนข้างคลาสสิกนะครับ
ลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉันปรบมือให้ฝั่งนู้นครับผม ขอบคุณมากครับ ตกลงเขาเป็นใครครับ
ไม่ทราบพี่
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นแฟนคลับครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะปรบมือปรบมือปรบมือ